สวัสดีจ้า วันนี้เราจะไปเที่ยวที่วัดถ้ำโพงพางกันจ้า นี่นะจ้า วัดถ้ำโพงพางก็จะมีโบสถ์สวยมากเลยจ้า เขาก็จะ ปั้นรูปพญานาคกันเนาะ รอบโบสถ์เลยจ้า วัดถ้ำโพงพางก็จะอยู่ติด ติดกับทะเลเลยจ้า ทะเลอ่าวทุ่งมะขามนะจ้า เนี่ยจ้าบรรยากาศทะเลของวัดถ้ำโพงพางจ้ะ อยู่ที่จังหวัดชุมพรจ้า ก็จะมาทางถนนสายปากน้ำมาจากทุกคนปากน้ำชุมพรจ้ะ แล้วก็ตรงขึ้นไป ตรงหาดไซรีจ้ะ ตรงเสด็จพ่อกรมหลวงแล้วก็จะมีทางบอกอะจ้ะจะมีป้ายมีอะไรบอก ว่าเนี่ย จะผ่าน อ่าวมะขามอ่าวทุ่งมะขามแล้วก็ จะมาถึงวัดโพงพางเนี่ยจ้ะวัดถ้ำโพงพางอะจ้ะ มาเที่ยวกันได้นะที่จังหวัดชุมพรมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยจ้ะ เนี่ยจ้า โบสถ์สวยมากเลยจ้ารูปปั้นพญานาคก็สวยด้านหลังก็จะเป็นภูเขาจ้ะ ก็จะมีถ้ำอยู่เนาะทางด้านซ้ายมือก็ จะมี ถ้ำมีภูเขาอะจ้ะด้านหน้าก็จะ ติดกับทะเลเลยจ้ะเนี่ยจ้ะ ก็สวยมากเลยจ้า ใครผ่านไปผ่านมาชุมพรก็แวะเที่ยวได้นะวัด ถ้ำโพงพางจ้ะ มีโบสถ์สวยๆแล้วก็ทะเลสวยๆจ้ะ เนี่ยจ้า รูปปั้นสวยงามมากเลยจ้ะโบสถ์ก็สวย ก็เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดชุมพรจ้ะตอนที่ว่าป้า มาถ่ายทำคลิปก็เป็นวันออกพรรษาป้าก็ได้มาทำบุญจ้ะทำบุญที่ วัดถ้ำโพงพางนี่แหละจ้ะ ก็จะมี ต้นสาระสวยๆจ้ะ ก็ป้าก็จะเห็น ชาวต่างชาติสองท่านนั้นนะมาเที่ยวอยู่เหมือนกันจ้ะ วัดสวยงามมากเลยจ้าโบสถ์สวยงาม ด้านหลังก็จะ มีถ้ำมีภูเขา ด้านหน้าก็ทะเลจ้ะทุกคน ก็จะเป็นบรรยากาศที่ว่าสวยมาก ยังมีต้นสาระที่ว่าเนี่ยจ้ะ สวยงามมากเลยจ้า ก็นำภาพบรรยากาศของจังหวัดชุมพรจ้ะ ชุมพร ชุมพรไทยแลนด์ สวยงาม สวยงาม beautiful beautiful เนี่ยจ้ะ วันนี้ท้องฟ้าก็สดใสแจ่มใสเหมือนเดิมจ้า หลังจากที่ฝนตกไป ตอนนี้ก็เริ่มมีอ่าแสงสว่างแสงแดดอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ ท้องฟ้าก็จะสีคราม สาระก็สวยๆจ้ะเนี่ยจ้ะ งามมากเลยจ้ามุมนี้ก็จะสวยมากจ้ะ มุมด้านข้าง อ่า ตรงต้นสาระเนี่ยจ้ะ ก็จะเห็นทั้ง อ่า หน้าโบสถ์ หน้าโบสถ์หรือหลังโบสถ์ป้าก็ อ่า ไม่ทราบนะ แต่ว่าก็สวยจ้ะ หน้าโบสถ์น่าจะเป็นหน้าโบสถ์เนาะ ออกทะเล ด้านหน้าเขาอะ ก็จะเห็น อ่า รูปปั้นพญานาค แล้วก็จะมี อ่า ในบริเวณวัดก็จะมี อ่า พระพุทธรูปต่างๆเนาะ มีดอกไม้สวยๆ หลายๆ อ่า นั่นแหละจ้ะ เนี่ยจ้า ทะเล ติดกับทะเลเลยจ้ะทุกคน เป็นวัดที่ว่าน่ามาเที่ยวมากเลยจ้ะ น่ามาทำบุญ น่ามาเที่ยวมากเลยจ้ะ วันนี้ป้าก็ได้มาทำบุญที่ อ่า วัดถ้ำโพงพางจ้า วันออกพรรษาจ้ะ ก็มีพระพุทธรูปสวยงามจ้ะ ก็มีดอกไม้ในวัดสวยๆเนาะ หลากหลายจ้ะมีทะเลมีภูเขาให้ได้ชมกัน แล้วก็ดอกไม้สวยๆ ที่วัดจ้ะ โบสถ์ก็สวยจ้ะทุกคน สวยงามมากเลยจ้ะ วัดถ้ำโพงพาง จังหวัดชุมพรเนี่ยจ้ะ ชมบรรยากาศทะเลกันจ้า ทะเลก็มีเรือจอดอยู่หนึ่งลำจ้า เราจะเห็นภูเขาทางด้านซ้ายมือ แล้วก็จะมีหมู่เกาะนู้นนะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโบสถ์หรือว่าหลังโบสถ์นะป้าก็ไม่ทราบ ป้าไม่ทันได้มองอะจ้ะ ตอนขับรถเข้าไปอะมองแต่ว่า <laughs> ขออภัยนะ แต่ก็โบสถ์สวยนะ โบสถ์สวยมากเลยจ้ะ
ภูเขาสวยมากเลยเนาะ
จะเป็นระหว่างขับรถจ้ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากเลย มองภูเขา มองธรรมชาติสวยมากเลยจ้า ระหว่างทางก็เจออ่าเฟื่องฟ้าจ้ะ ดอกเฟื่องฟ้าสีชมพูสวยๆ สวยๆ ตามทางอะจ้ะ ก็อดถ่ายไม่ได้จ้า ดอกไม้สวยๆ สวยงามมากเลยจ้า ดอกไม้ ดอกไม้เฟื่องฟ้าจ้ะ กลับแล้วจ้า ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบพระคุณมากๆค่ะ thank you thank you สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย beautiful flower ดอกไม้สวยมากจ้า